เที่ยวชุมชนยนต์วิถีตอนบ้านโนนสวรรค์ บ้านราษฎร์สมบูรณ์ ในวันนี้เราจะได้สัมผัสกับวิถีชาวบ้าน ได้ลิ้มลองรสชาติอาหารพื้นบ้านรสเด็ดท่ามกลางบรรยากาศดีๆของต้นฤดูหนาวอย่างนี้ แล้วมาติดตามชมไปพร้อมกันได้เลยครับ เดินทางมาที่นี่ก็เพื่อมาสัมผัสความเรียบง่ายของวิถีชุมชน มาพักผ่อนทั้งกายและใจ ซึ่งที่นี่ก็ดูเหมือนจะเหมาะมากๆเลยนะครับ อากาศกำลังดี ลมหนาวที่กำลังสดชื่น เวลาสูดเข้าไปเต็มปอด รอยยิ้มของพี่น้องลุงป้าน้าอา ช่างเป็นการต้อนรับที่ดีจริงๆ ส่วนการเดินทางเพื่อมาให้ถึงอุดรก่อนนะครับ ทั้งทางรถไฟ เครื่องบิน รถยนต์ โอ้ย แสนจะสะดวกสบาย มีให้เลือกมากมายตามนี้เลยครับ แล้วก็เดินทางมาถึงที่นี่ บ้านโนนสวรรค์ตามทางนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถแวะเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของอุดรใกล้ๆที่นี่ เช่น ทะเลบัวแดงได้ด้วยนะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาแก้ว อดีตประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานี ผู้ริเริ่มส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชน ร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี และหน่วยงานต่างๆ จนทั้งสองชุมชนนี้มีความเข้มแข็งในการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชน
อันนี้พี่แก้วเป็นคนถ่ายหรือเปล่าคะอันเนี้ย
ที่ใช่ใช่ค่ะมี
อ่าพี่แก้วเป็นคนถ่าย
ใช่ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้ที่
คุณแก้วถ่ายตั้งแต่
ที่วัดใช่ไหมอันนี้อ่าที่วัด
จะ สี่ปีที่แล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็มีงานที่ที่วัดด้วย
อ๋อวันนี้มีงานที่วัดด้วยครับ
ค่ะเชิญเชิญนั่งก่อนค่ะเชิญนั่ง
อ๋อครับ
โชคดี
กินน้ำ
ครับโอเค
เลยนะเนี่ย
ก่อนค่ะ
ครับครับ
เราจะได้ไปเที่ยว
ค่ะ
โอ้หน่วยงานมาช่วยเยอะเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ พัฒนาขึ้นเยอะพื้นที่ตรงนี้ก็พัฒนาขึ้นเยอะ
ค่ะ
สวยงาม
มีโฮมสเตย์เพิ่มหลายหลัง
มีโฮมสเตย์เพิ่มหลายหลัง
จ้ะ
ใช่
โฮมสเตย์เรามีสี่หลังค่ะ
แต่ว่าวันนี้วันนี้มีว่างไหม
มีค่ะ
จะนอนจะนอน
จ้ะมีค่ะ
มีนักท่องเที่ยวมาพอดีเลย เราขึ้นไปชมที่พักกันเลยนะครับ โดยทั้งสองชุมชน บ้านโนนสวรรค์และบ้านราษฎร์สมบูรณ์ ต่างยังคงรักษาวิถีชนบท ถึงแม้จะเติบโตขึ้นมาจากการท่องเที่ยววิถีชุมชน สะพานหินท่าลี่ มีให้บริการทั้งโฮมสเตย์ เป็นที่พักและอนุรักษ์ รักษาและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆ เช่น การแปรรูปมะม่วงมหาชนก เป็นน้ำพันธุ์ รสเด็ดเป็นเอกลักษณ์ การทอ ย้อมผ้า ซึ่งนอกจากจะมีขายให้กับนักท่องเที่ยวแล้ว ยังเปิดโอกาสให้ได้ลองหัดทำอีกด้วย
บ่บ่เป็นหยัง อันได้คือ
การทำไม้กวาด การทอเสื่อกก และยังมีวิถีชุมชนที่น่าประทับใจที่พบเห็น เช่น การกรีดยาง และตักบาตรยามเช้าด้วย
จังวุตตาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระรัง
ซึ่งวันนี้เรามีโอกาสร่วมงานบุญดอกผ้าของหมู่บ้านด้วยนะครับ งานถวายดอกผ้าแห่งเดียวของไทย เป็นการถวายผ้าทั่วๆไปไว้ให้วัดได้ใช้งาน หรือนำไว้มอบแขกญาติโยมของวัด นิยมทำหลังจากงานกฐินของทุกปี
บุญดอกผ้านี่จัดขึ้นมาทำไมคะคุณยาย
จัดเพื่อแบบว่ามีของชำร่วยให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่น แบบมีผ้าขนหนูเป็นผ้า สบงผ้าอิหยังใส่ แบบว่าคือออกมาพระมีจักองค์ พระมีจักองค์ ตามที่เฮ็ดถูก พระมีสี่องค์ก็คือผ้าสบง สี่ผืน
ซึ่งบรรยากาศการรำแบบนี้จะครึกครื้นมากกว่านี้ในงานบุญใหญ่ของที่นี่ ในงานพระองค์ตื้อ ที่มีในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ชาวบ้านจะมีบุญใหญ่ประกวดการรำของทุกชุมชน ทางชุมชนได้จัดเตรียมอาหารอีสานเมนูพิเศษต่างๆมากมาย ไข่สะพานหิน น้ำพริกมะกอกผักลวก แกงเปรอะยอดอ้อย ส้มตำรสเด็ด และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ สเต็กสโตน เนื้อย่างบนหินร้อน ซึ่งทั้งหอมและสุกกำลังพอดี ไว้เตรียมรับรองแขกและนักท่องเที่ยวในงานบายศรีสู่ขวัญเย็นนี้ และมาถึงพิธีสำคัญที่ชาวอีสานบ้านเราจัดไว้ต้อนรับแขกต่างบ้าน เท้าต่างเมือง หรือผู้มาเยือนนักท่องเที่ยว นั้นก็คือพิธีบายศรีสู่ขวัญครับ
กันมาสะพร้อมส่วนหน้านั้นหังลอมยังยิ่งใจและเถ่าแก่ทั้งพ่อแม่และตายาย ท้าวพญาแสนหมื่นชมชื่นยินด
โดยวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้นำชุมชนีต่างๆมาร่วมงานกันด้วยมากมาย
มีใส่ศรัทธาพร้อมกันมาอนุโมทนา
พิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นการต้อนรับที่ชาวอีสานจะอำนวยอวยพรให้กับผู้มาเยี่ยมเยียนด้วยการแสดงการเลี้ยงข้าวปลาอาหารเพื่อให้สุขทั้งกายสบายทั้งใจและผูกมิตรสัมพันธ์ให้กลับมาเยือนกันอีกครั้ง ด้วยวิถีชุมชนชนบทที่ยังมีมนต์ขลัง การพัฒนาเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ร่วมกับธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งการพัฒนาที่พัก และผลิตภัณฑ์จากชุมชน ทำให้สองชุมชน บ้านโนนสวรรค์และบ้านราษฎร์สมบูรณ์ จึงน่าไปสัมผัสและท่องเที่ยวโดยไม่ต้องสงสัย ขอบคุณทุกมิตรภาพและรอยยิ้ม ขอบคุณธรรมชาติที่สวยงาม ใครสนใจจะมาสัมผัสแบบนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่นี่เลยนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ